เสก I need healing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  คุณจะ heal ให้กูไหม
โอเคนะครับก็คือเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแกล้งเพื่อนนะครับก็คือการลงแรงนะแต่ว่าพี่เนี่ยจะแบบเล่นทำทำตัวแบบเล่นกากๆเลยเออคือให้มันแรงลวกอะ
เห็ดนางฟ้าหน้า
ทำไม ทำไมผมมัน
เห็ดนางฟ้า
แย่ขนาดนี้วะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะหัวร้อนกันแค่ไหนนะถ้าผมแบบแกล้งทำเป็นเล่นแบบเล่นเหมือนแบบบอสอะเล่นเหมือนแบบเพิ่งเล่นอะเริ่มใหม่ <laughs> ผมว่ามันน่าจะ หามากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
ตอนนี้ผมปิดไมค์อยู่นะครับ ฮัลโหลพร้อมยัง
กดแล้วไม่ใช่เหรอ
โอเคสวยเพื่อน
เห็ดหูหนูที่มันที่มันเสียมดำปะ
จะทำยังไงโอ้เสกแล้วกันเสกแล้วกัน
มันต้องมาแล้ววะวันนี้ต้องยิงได้วะแต่ว่าเพื่อนตาม
ไอ้บ
อมเอาหน่อยดิไอ้บอมอะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะพยายามไม่ฮิวใครเลยนะผมจะเป็น support ที่ไม่เหมือน support นะผมจะบุกแบบ ทำทำเป็นว่าผมเล่นไม่เป็นอะผมจะ เข้าไปเลยเข้าไปยิงเลย
ขอร้องบอมขอร้องกูแอคแพดเก่าบอม
อย่าทำงานรวกๆ
ขอร้องอย่าขิงอย่าขิงกับแอคแพดที่มึงไม่เล่นเองขอร้อง
เดี๋ยวผมจะเล่นแบบปั่นๆนะคนดูเดี๋ยวผมจะเล่นแบบปั่นๆเลยรอบเนี้ยเดี๋ยวผม
เข้าซีป่ะแต่ว่าเจอคิวจอยช่างแม่งเข้า
เอาให้หัวร้อนเลย
ไม่ get มุกพีทใครก็ได้แปลที
ทำนิดดีกว่าไหม
อ่ะเข้ามิดก็ได้พี่แล้วแต่พี่
เอาดิจัดไป
ยุ่งสมมติไหม
หน้าประตู
Launching smoke.
นี่ก็กูตรงหน้าประตูแหละ
เฮ้ยอย่าเดินเสียงดังได้ป่ะเสกแม่งบุกคนแรกนะเนี่ยไอ้ห่า
นี่ไง
เฮ้ยสุดยอดเลย
โอ้ยเจ็บไปขวา
อุ้ยตายกูตาย
สวยวินสวย
อ้าวอะไรวะเนี่ยกูติดอะไรอ่ะ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
Reloading.
เฮ้ยมันคู่อ่ะ
สามสิบสามสิบ
Sorry, kid.
สามสิบสามสิบอยู่
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยเสกเสกถือสไปร์แล้วก็ไป drop อะเสกอะ
เอาสิเอาดิเอาสิเอาดิ
เดี๋ยวนะวินวินวิน
ว่าว่าไงว่าไง
มึงกำแพงอะไร
Right here.
ไม่รู้ว่ะ
วินมึงกำแพงอะไรเนี่ย สองก้อน
ซ้าย
เมื่อกี้ผมแกล้งเพื่อนแล้วทุกคนคือผมมาบุกแม่งเลยคนแรกแล้วผมก็แบบ
โคตรซ้ายเลยพีท
สึกยิงได้ตัวนึง
Last player standing.
โลโล
ลบเก้าสิบลบเก้าสิบลบเก้าสิบ
ไม่น่าเลยเกมชนะแน่
เฮ้ยไม่ดู
ได้เฉย
ดูวอ
เอาใหม่เอาใหม่รอบรอบหน้าผมทำกากๆเลย
ทำไมกูไม่เห็นวะ อ๋อเลสยูบีไอ
โอ้ยมันใช้ดู
Reloading. There.
ไม่ขึ้นหมดแล้ว
อะไรพีท นี่เปิดไปไหนนะพีท
ฮะ
เฮ้ย
ใครวะ
เฮ้ยเหี้ยมือ กดผิด กดผิด
จัด
ไอ้
สวยจัดจัด
กดผิดไอ้เหี้ยขอโทษ
ซ้ายไม่มีบีโล่ง
ดีโล่หน่อย
เหี้ยเฮ้ยกดผิด
ดับเบิลดอสองที่จอยแบบเลน่า
อยู่ซ้าย
โอ้มันเห็นมึงแล้ว
เออรู้แล้ว
โอ้
ทำไงดี
รอกูกูลังไหม
โลโลโล
One down.
เฮ้ยสวยเพื่อนเอ้ยได้อีกตัวอีกตัว
เข้าหน่อยอัปเดต
เจ็บเจ็บเจ็บ
Blocking sight.
ทำไมมึงไม่มาวางไม่วางเอวะ
Spike planted. Smoke's down.
Last player standing.
อุ้ยเขา
สี่ว่ะ
อยู่หลัง
อยู่หน้าซ้ายขวา
โอ้ยเหี้ย
ไอ้บอมก่อกวนเพื่อนไอ้บอม
เออไอ้เหี้ยมึงแม่ง
ไอพีทมึงอะอยู่หลังมึงอะอยู่หลังมึงอะเข่ากองเลย
เออพีทแม่งพูดอะไรก็ไม่รู้
ที่เสียงมาวินนะ
ถามอู๋เมื่อกี้ใครผิด
เออพีทใช่เมื่อกี้พีทบอกหลังไอ้เหี้ยกูแบบงงเลยหลังไงวะ
แย่แล้วแย่แล้ว
อยู่หลังมึงไปตรวจหูฟังด่วนเลยเห็นไหมมึงก็ต้องตรวจหูมึงอะ
พีทใจเย็นไว้กูเข้าใจคือคนเรามันพูดผิดกันได้เนี่ย
ยิงไม่ได้เลย
กูบล็อกทางมาวินไม่ให้ไปไหน
เออแล้วเมื่อกี้มาวินบล็อกไอ้ทีนเฉยเลยงง
Stim beacon here.
เจ๊เปิดก่อนหนึ่งหัวว่ะ
ไม่โดนไม่โดนหัวรู้แล้วมั้งเนี่ยมาขนาดนี้
โยกไปแล้วอะใจไม่อยู่
Launching smoke.
Reloading.
ดู heaven ดู heaven เพื่อน
Spike planted.
กูเบิร์นอยู่
ไม่วอ
wall แล้ว wall แล้วกู wall ซี ที ไป
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยออกมาแล้วเฮีย
One enemy remaining.
ร้อยยี่สิบหกอ่ะไม่ไม่ไม่เกี่ยว
heaven ตัวท้าย
ตัวท้ายเหรอเมื่อกี้มันอยู่ ซี ที นะ
เอา ซี ที เหรอ
มันเพิ่งยิงกูตาย ซี ที นะ
เอาละ
save แล้ว save แล้ว
มันก็ต้องเข้า heaven ไงเพราะว่ากู wall ปิดไว้ไง
บอล
คิดการไกลคิดการไกล
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเข้ามาแล้วเลยแบบ
เดี๋ยวมันพุ่งมา
อ๋อเจ็ดพุ่งมาไปแล้ว
เรียกการคิด
ทุกคนคือ
เ
มันไม่แพ้สักราวเลยอ่ะคือผมทำพยายามทำตัวที่ให้แบบ
เย็ดเก้
มันเป็นตัวป่วนของทีมแล้วนะผมทำไมไม่แพ้สักทีวะ
ไม่มีอะไร
หกสี่เจกไอ้นี่ทีนิ่ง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 มึงจะฮีนให้กูไหม โอ้ยจบแล้วเสกไม่ฮิว
ดับเบิลดอ
เสกไม่ฮิว
กูฮิวไปแล้วกูฮิวไปแล้วเพื่อนกูฮิวไปแล้ว
มึงฮิวเองไอ้สัตว์กูเห็น
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยมันเจ็บแล้วโซว่า
Last player standing.
มึงไม่ฮีนอ่ะมึงดันไปคนเดียว
ไม่กูฮิวไปแล้วเมื่อกี้
ฮิวไปแล้วมึงฮิวตัวเองวินกูเห็น
ก็กูฮิวตัวเองไง
กูเห็นมึงเดินเข้า site กูอยู่หน้าเดหน้า window
ขอโทษ
มึงไม่ฮิวกู ไม่ต้องพูด
เอาจริงยังเอาจริงยัง
เออเอาจริงว่ะเอาจริง
กูเนี่ยกูเนี่ย
เมื่อกี้กูเห็นบอมเลือดเต็มเลยกูเลยแบบไอ้เหี้ย
เต็มก็เหี้ยแล้ว
ไอ้หน้า
Wall raised. Reloading.
วอลกูเฟียววะ
สุดยอดมาวิน
Reloading.
วอมีรู
รูใหญ่ด้วยไอ้เหี้ยอุ้ย heaven ออกเพื่อน heaven
อ่อนเกิน
ซ้ายนะไอ้เจ็ด
หาเจ็ดไม่เจอนะ
ซีทีเจ็ดเจ็ดซีทีซีทีมันเออซีทีมัน
โอ้อ่อนเกิน
กูจะบีบเข้าตรงนู้นจะเอา
One enemy remaining.
โดยโด
ไม่ลงลงมาซีทีแล้วลงมาซีทีแล้ว
กูจะเอาเฮรูนก่อน
อ่อนเกิน
เออ กูเห็นแล้วหลบมันไม่ได้หลบยังไงเรา
It's just good crime scene.
ทุกคนทำไมมันไม่แพ้วะกูถามจริงเหอะ
กูกลัวโอเมนมันพีกกลับมา กูก็ล็อกข้างบนนะทำไมมึงไม่ล็อกข้างล่างให้กูล่ะ
อ้าวกูเดินตามหลังมึงอยู่เลย
Can someone get me?
อ๋อมึงรอมึงรอกูตายด้วย
อ่อน บอกกูอ่อนกูมีชุบตอนนี้กูมีชุบตอนนี้กูมีชุบ
เหลือเก้าเก้าคิวเลย
Reloading.
เก้าเก้ายังจะเอาอยู่
สโมกหลอกบอมสโมกหลอก
Launching smoke.
มึงจะพ่นสเปรย์หาถ้วยอะไรวะ
ใครพ่นวะ
ไหนไอ้สัตว์ไม่อยู่
Smoke's down.
อุ้ยแตก
สมหน้า
Got the spike.
อะไรบอมทำไมไม่ช่วยกูวะเอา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 
ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันขอบคุณที่ดอกปืนให้
แตกว่ะแตกว่ะแตกว่ะพี่แตกว่ะ
แตกแตก
แตกอะเข้าซีแล้วพี่ลาก่อน
ตอนนี้เพื่อนผมไว้ทุกคนเอ้ยตอนนี้ทุกคนไว้เพื่อนผมอะมันหัวร้อนเลยคนที่ชื่อเยดออนนัว
ย้อนย้อน
ใบบอมอะไอ้บอมอะ
ย้อนเอย้อนไปบีเอย้อน
เริ่มเริ่มหัวร้อน
ย้อนไปบีเอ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 ย้อนไปบี
เออ
แต่ทำไมกูไม่สโคบแล้วยิงตรงๆมันไม่โดนวะ
ไอ้บอมโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
โดนหัวอีก
โอ้โห
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
มึงได้สองตัวเลยนะ เว้ย
One enemy remaining.
ทำไมกูยิงไม่โดน
เอ้าแล้วกูยิง
เก็บมุมอร่อย
โอ้โหบอมเมื่อกี้คือแบบโอ้โห
ขอโทษครับขอโทษครับเป็นไอ้เป็น
คือตอนนี้ผมมีชุบเลยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้นะผมจะไม่ใช้
ติงเกอร์มีชุบไหมชุบช็อปหน่อยดิ
ทุกคน
ได้ได้กูมีชุบกูมีชุบกูมีชุบ
แต่เด็กไม่มาชุบ
กูมีกูมีแป๊บนึงเด็
อยู่ทางยาวไอ้สัตว์
มันอยู่ทาง
กูปลอดภัยกว่าทีมเยอะ
เออกำลังไปกำลังไป
โอ้อยู่บ้านมัน
ไปผิดทาง
ไปไหนดีวะเรา
ไอ้วิน
เข้าบี
ไอ้เคียนี่มึงเป็นมึงไม่ควรเล่นเสกไอ้สัตว์
Enemy removed.
ไอ้เสกไอ้เสกที่ดันเข้าแล้วฮิวตัวเอง
อุ้ยแตกตัวเอง
แล้วมันไม่ชุบ
เสกแม่งไม่ฮิวเพื่อนไม่ชุบเพื่อนไม่อะไรแล้วก็ดันเข้า
จีนมาว่าไงวะ
ตัวอย่างนี้
เอ้ากูก็ยิงได้ตั้งตัวหนึ่งเนี่ยนะเว้ยมึงก็เห็น
เออไอ้ยิงไม่ห่วงมึงกูห่วงแค่มึงดันเข้าแล้วมึงก็ไม่ยอมชุบ
เย้
ล็อกไปเรื่อยล็อกไปเรื่อย
ล็อกไปเรื่อยเดี๋ยวเก็บโอไปทีอันตี
อยู่ขวาโอเมนอะไอพีท
thirty seconds left.
ไอพี
พี่มึงเข้าบีแล้วเหรอพี่ไม่บอกเลยเหรอ
แต่มันมันได้ได้อ้อมหลังอ้อมหลัง
มันอ้อมมา
One enemy remaining.
เอาเรื่องว่ะพี่
ได้เฉยเลยว่ะ
สีก็โล่งสีก็โล่ง
ได้ได้ไงวะเนี่ย
ไปบีอ่ะมันอยู่ทางเอเปล่า
กูว่าอยู่อยู่วินโดว์บ้านเว้ย
Ten seconds left.
หนูตาย
Spike planted. Dim beacon down.
ดีเอเเพิ่มพลังก่อน
อยู่ไหน
อยู่คู่อีก
Molly.
ฝั่งคู่เลยพี่ไปก็มันอยู่ทางเอไม่ก็เข้าวินโดว์เราอะ
ล่าสุดอยู่ทางเอแต่
นี่ไงอยู่อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย ซ้ายซ้าย
ยิงธนูหลอกเปล่าเดี๋ยวพี่กูล็อกขวาไอ้วิทย์มึงดูหลัง
แต่คู่นะมึง
แต่คู่อ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
ตอนนี้กูมีชุบ
มึงไม่ต้องพูดมึงมีตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เพิ่งมีไอ้เหี้ย
มึงไม่ชุบใครสักคนน่ะ
Launching smoke.
เฮ้ยโดนยิงแฮก
Dim beacon here.
มีบอทนะ
Reloading.
โอ้ยใครยิงหลังหัวเดี๋ยวหลัง
Barrier created.
เดี๋ยวเขาอยู่เต็มเลย
เฮ้ยโอ้
ใครมันวออะไรวะน่ะ
อยู่ซี
I got the spike.
มีรูเอ้ยทีนอย่าไปเชื่อกู
เยสเนี่ยมันเป็นการหลอกเห็นเปล่าทีน
เดี๋ยวทีน
มันนึกว่ามันวอลปิดมิดเว้ย
เข้าไหนอะ
Still in sight.
เพื่อนวางบีแล้ว
Open up.
Spike planted.
โอ้โหบอม
ร้อยหนึ่ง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 
Last player
ได้
เอาไปพีทมึงยังอยู่ในตีอีกเหรอ
หมดหมดเลยคือหมด
เอ้า
หมด
อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย
คนตายก็ได้ไง
มึงยังอยู่ไซตี้อยู่เหรอพีท
เดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวคืนนี้จะวอลปิดเพื่อนนะ
กูยิงกูยิงเป็นร้อยหนึ่ง
ตอนนี้มันตีกันแล้วทุกคนมันตีกันแล้ว
ทำไมไม่ดูแลสไปกันมึงห่วงคิวเหรอ
เออ
ไม่เขาเรียกว่าตัดไง
ตัดเหี้ยอะไรมึงเขากู้กันแล้วอ่ะ
เขาเพิ่งเก็บโอบเสร็จเอง
ไอ้คิดเก็บผมเขากู้แล้วเนี่ย
วันนี้บอม
มึงมึงเลิกมึงเลิกเปิดทีนี่มึงจะเสร็จ
บอกแล้วว่าเสกแป้งเปิดแล้วไม่ชุบเนี่ย
โอเคโอเค
ไงเปิดเลยตอนนี้
กูยังไม่ได้เปิดเลย
เดี๋ยวกดผิด skill ไอ้เหี้ยมันตั้งน้ำแข็ง เออเอาว่ะ
เข้าเลย
โอ้โหแล้วผิดเดี๋ยวได้บอกผิด
Reloading.
ไปอยู่หลังหลังไซหลังไซ
มาวินฮิวหน่อย
Healing.
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
Cutting their vision.
มึงมึงเอ้ยไอ้ผมยิงทะลุหลังไม้อยู่หลังไซ
Enemy spotted.
หลังไม้
ไปมาไปขวาขวา
เด็กๆเงียบครับเด็ก
Omen killed.
หลังลึกหลังลึก
เดี๋ยวกูไปชุบให้เดี๋ยวกูไปชุบเดี๋ยวกูไปชุบให้
One enemy remaining.
ๆสี่สิบสี่สิบอยู่ขวาไอ้อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
Your duty is not over.
โอ้โหมึงจะชุบมึงก็ชุบอย่างนี้ขวาแล้วทางเอทางเอแล้ว แบนแม่งนี่จะเตะหมูกล้วยเนี่ย
I hate to say it, but probably best to play.
ตัวล่อไงสุดตัวล่อไง
ซื้อให้กูหน่อยเดี๋ยวกูไปตัดกันนะ
สุดตัวล่อเอาเอ้าเมื่อกี้กูก็ไปไงได้คิวด้วยเป็นไงล่ะ
ซื้อให้หน่อยเลยใครละคนรีโด
Need a drop.
มาฝั่งมันโยนน้ำแข็งมา
Enemy spotted.
ดีไม่น่าเตะทีมนู้นน่ะดูดิ
Reloading.
มีมีเลน่านะ
ไปดิเขาเปล่าเขาเปล่าเขาเปล่าล่ะ
ไม่ต้องพูดที่เตะดันไปตายอีกแล้ว
เขาเปล่า
อย่าอย่าอย่า
Still in sight.
เตะมันดันไปแล้ว
ซีทีซีที
Barrier created. Get out of my way.
วางแล้ววางแล้ว
Reloading. Spike planted.
ซีทีซีที
เอาไว้บอมดักว่ะดักหลังว่ะ
ตัวนึงตลาดโอ้ยเหี้ยเม็ดเดียว
โอ้โห
ดูหลัง
แต่กูดูหลัง
โอ้มีดลอยมีดนะมีดหลังมา
เฮ้ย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 มาแล้วจังหวะนี้กลางดันไปตายแล้วกระสุนเหลือห้านัดดันไปตายแน่นี้
ร้อยแปดร้อยแปด
One enemy
ตัวนี้ร้อยแปดตัวนี้ร้อยแปด
ไอพี่ปาดเลย
เออ
Operator drop operator drop operator อยู่ drop เลย
ทุกคนดูดิคือจังหวะที่ผมแกล้งแม่งก็เสือกยิงได้อีกอะโอ้จะทำไงวะทีมไม่แพ้เลยอะทีมผมแม่งไม่แพ้เลยเว้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอแกล้งมันประมาณนี้นะคือผม คือผม เดี๋ยวผมจะโดนแบนด้วยทุกคนแล้วรหัสเพื่อนผมแม่งจะเสียเว้ยอ่าตอนนี้ผมจะเล่นดีๆนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไปไปรีพ